สวัสดีนะ ฉันชื่อเกรซนะฉันที่ฉันเสียงแบบนี้เพราะว่าฉันเห็น พี่หญิงออยแล้วก็พี่กิมจิลีหลายๆคนก็ทำกันน่ะฉันก็ไม่รู้เป็นอะไรฉันก็เลยอยากทำขึ้นมาบ้างเนี่ย เธอรู้ไหมวันนี้ฉันแต่งหน้าไปไหนน่ะ วันนี้ฉันแต่งหน้าไปมหาลัยน่ะแต่งแบบเบาๆนะ เธอจะคิดว่าฉันเบาเหรอนี่ไม่เบานะ ฉันว่าเบาน่ะ บ้าจริงฉันสับสนในตัวเองนะเกิดมาฉันก็สับสนทางเพศแล้วเนี่ยเธอรู้ไหมนี่อะไรเนี่ยฉันอยากจะอวดจังเลยเนี่ย นี่เป็นกระเป๋าเนี่ยที่ฉันทำเองนะลาย Aristotle Rose Bag เนี่ย บ้าจริงฉันออกเสียงถูกไหมเนี่ยฉันจะให้ดูนะ ฉันก็วาดลายของฉันเองเนี่ยฉันก็เอาเพชรพลอยมาประดับของฉันบ้าๆบอๆไป ฉันว่าเสร็จเนี่ย แล้ววันนี้ฉันจะมาขอโทษนะว่าฉัน ที่ฉันบอกว่าฉันจะรีวิวหลังไปฟิตเนสเนี่ย ฉัน ทำไม่ได้เนี่ยบ้าจริงพระเจ้า ฉันไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ฉันอัพเป็นวันเลยนะมันอัพไม่ได้เนี่ยบ้าจริง บ้าจริง เสียใจนะเดี๋ยวหาว่าฉันบ้าเลยเนี่ยฉันบอกแล้ว ฉันยิ่งถ่ายวิดีโอแล้วฉันยิ่งบ้าเนี่ยโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับสมองฉันเนี่ย ฉันไม่เต็มบาทแล้ว บุคคลรอบข้างชอบบอกฉันแบบนี้นะว่าฉันไม่เต็มบาทนะโอเคไม่เป็นไรเนี่ยแต่ฉันก็ไม่แคร์นะวันนี้ฉัน จะมา แต่งหน้าต่อยอดนะวันนี้ฉันแต่งหน้า เป็นไงเนี่ย ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ ฟันสีรุ้ง ตลกใช่ไหมล่ะ บ้าจริง วันนี้ฉันก็จะมาเขียนคิ้วแบบงิ้วน่ะวันนี้ฉันจะมาแต่งหน้าเป็นตลกน่ะ บ้าจริงฉันเขินน่ะแป๊บนึงนะ ฉันบอกแล้วนะคลิปนี้ฉันจะมาแบบเอาฮาน่ะดูฉันเขียนคิ้วนะแป๊บนึง ฉันจะเขียนคิ้วหางหงส์น่ะเห็นไหม คิ้วฉันสวยใช่ไหมล่ะ โอ้บ้าจริง คิ้วฉันชนขมับเลยเนี่ยบ้าจริงเทรนด์ใหม่เนี่ย ยังไม่มีใครเขาทำกันฉันอยากจะเป็นผู้นำแฟชั่นบ้างเนี่ย ไม่ใช่แค่ชมพู่หรอกนะที่ทำได้เนี่ย ไม่มีใครทำแบบฉันได้หรอก <laughs> เป็นไอดอลเนี่ย คือไหนๆก็ต้องลบเครื่องสำอางแล้วก็จัดเต็มนิดนึงนะคะบ้าจริงฉันพูดภาษาอะไรออกไปนะเมื่อกี้เนี่ย ฉันไม่รู้ตัวนะ บ้าไปแล้ว คิ้วฉันก็เสร็จแล้วนะ คิ้วหางหงส์ฉันน่ะ เธอไม่รู้จักใช่ไหม บ้าจริงคิ้วหางหงส์เนี่ย ต่อมานี่ข้างนึงแป๊บนึง ต่อมานะฉันจะเอาอายแชโดว์สีดำน่ะ ทุบลงไปที่ตาฉันน่ะฉันไม่เรียกว่าป้ายไม่ได้หรอกฉันเรียกว่าทุบเนี่ย บ้าจริงฉันก็เริ่มจากตรงนี้เนี่ย เธอจะมาดูฉันแต่งหน้าตลกไปทำอะไรน่ะ แล้วฉันก็ลากเลย เห็นไหมฉันแต่งหน้าสวยใช่ไหมล่ะ แต่งสวยก็แต่งธรรมดาอีกเนี่ย ช่วงยังไม่ค่อยเห็นเป็นทรงเนี่ย เอาเลย ยังไงฉันก็เอาฮาอยู่แล้วนี่คลิปนี้เนี่ย เอาอีก โอ้บ้าจริง <laughs> fashionista น่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ ฉันแต่งเล่นแค่ข้างเดียวเธอจะโกรธฉันไหมเนี่ยอย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันไม่มีความสามารถพอที่สองข้างมันเท่ากันน่ะ ต่อมาอายไลเนอร์นะฉันว่ามันต้องใหญ่อะ ตอนฉันซื้ออายไลเนอร์เขาถามฉันว่าจะซื้อไปทำอะไรน่ะ ซื้อไปทาตาหรือถมที่ก็ไม่รู้ โอ้บ้าจริง เดี๋ยวฉันมานะ บ้าจริงฉันแต่งเพลินน่ะฉันลืมถ่ายให้เธอดูเลย ฉันจะแต่งหน้าไปทำอะไรดีนะ อ๋อฉันจะไปประชุมอวกาศน่ะ บ้าจริงตาฉันดูโตไหม โตใช่ไหมล่ะ ต่อมานะบ้าจริงฉันจะปัดแก้มให้เธอดูนะ นี่คือการปัดแก้มแบบต่างดาวน่ะ เธอรู้ไหม กาแล็กซี่เราชอบปัดหน้าอย่างนี้ กาแล็กซี่เราน่ะชอบปัดหน้าแบบปัดแก้มแบบนี้แต่ กาแล็กซี่อื่นเขาปัดอย่างนี้นะ ฉันก็เลยเอามาผสมผสานเนี่ยฉันได้ปัดอย่างนี้เลยเนี่ยบ้าจริงฉันสวยไหม ฉันว่ายังน่ะ เธอรู้ไหมทางช้างเผือกน่ะมีหลายดาวดาวโลกปัดแบบนี้อีกดาวหนึ่งปัดแบบนี้คราวนั้นฉันจะเอาให้ครบทุกดาวเนี่ยฉันได้ปัดแบบนี้ด้วยเลย โอ้บ้าจริง ดิฉันเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมผิวฉันสีแดงน่ะ อ๋อฉันปัดแก้มเนี่ย แต่แค่ครึ่งหน้าก็พอ ฉันอยากเป็นคนเนี่ย บ้าจริงโอเคนะแป๊บหนึ่งนะต่อมาจะทาลิปสติกเนี่ย บ้าจริง นี่สีนีออนเหรอ โอ้พระเจ้าสวยจริงๆเลยฉันคงต้องทาเยอะกว่านี้หน่อยนะ โอ้สวยมากเลยเนี่ยฉันจะบอกให้ว่านี่อะไร นี่คือ NYX ปลอมเนี่ยฉันไปซื้อมาแท่งละ35 บาท ฉันก็เอามาทาเล่นเพราะว่าฉันรู้ว่ามันเป็นของปลอม ฉันเอาฮาน่ะ ปากฉันสวยไหม ยังไม่มีขอบปากเลยน่ะ โอเคนะ โอ้บ้าจริงฉันมีขอบปากแล้วน่ะ สวยใช่ไหมล่ะวันนี้เนี่ย ฉันไม่กวนทุกคนแล้วนะขอให้หลับฝันดีดูหน้าฉันก่อนนอนนะ วันนี้ฉันแต่งหน้าเป็นคนบ้าน่ะชอบลุคไหนก็บอกฉันนะ ชอบให้ฉันเป็นคนธรรมดาสวยๆหรือว่าชอบให้ฉันเป็นคนบ้าแบบนี้เนี่ยฉันชอบทุกอย่างเลยเนี่ยคุยกับฉันเยอะๆนะขอบคุณค่ะ ฉันรักทุกคนนะอย่าลืมดูรูปฉันก่อนนอนล่ะดูคลิปฉันนะกดไลค์นะโอเคปะ